เต้นละ อ่ะเร็วเร็วเร็ว
ลุงอ๋องมาเมืองทาหลานเจ้าเด้อ
เชียร์เด้อ อ่ะเร็วลงมาเร็ว
ไหนไปถ่ายไปถ่าย
เมื่อกี้
ไหน
เร็วเต้น เต้นแล้ว
เต้นสิเต้นสิไม่ต้องอายเลย
เออไม่มีใครดูหรอกเต้นเลย อ่ะเร็วเร็ว
ลูกอ๋องกับบ่เบิ่งแม่ย่ามหลานเต้นก็ได้
ไหนล่ะ มาเร็วมึงจะถ่ายมึงลืมถ่าย
เอาเร็วนั่น
ไม่เป็นไร
อ่ะ
ด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกนี่ขึ้นอ่ะเร็วเร็วเต้นเลย
อ่ะเต้นเต้น
เต้นดีๆพี่โทเป็นหุ่นเป็นตัวล่อเป้าเลยยิงเลย
มันผมรักตัว
เอาเลยฮะเละเอาเลยฮะเละ
สัมภาษณ์เท้าแต่ละคน
แย่งเลยแย่งเลยมาแล้วเดี๋ยวเข้าเลยยิงเสีย ยิงทะลุ เข้า
ลุงอ๋อง
ไหนทำยังไง ไม่ต้องอายลูกไม่ต้องอาย
ไปใส่รองเท้าแล้ว
พี่ฮาเล่เตะเข้าไหมเข้าโกไหม
เอาเร็วลงสนามแล้ว
ไอ้แจ็ค34